บางฉลงหรือบางพีเดีย พูดเล่นเฉยๆ <laughs> เจริญพรทุกท่าน
สาธุ
ฟังเสียงสาธุแล้วก็น่าปลื้มใจ ท่านเจ้าคุณสมพรบอกว่าเจดีย์ใกล้จะเสร็จแล้ว น้ำประปาก็มีคนมาทำบุญแล้ว เรียกว่าทำบุญทุกอย่าง ทั้งหมดนี้คือการจัดระเบียบใจ มีคำโบราณว่าไก่งามเพราะ ขน คนงามเพราะแต่งถูกต้อง เมื่อคนงามเพราะแต่งแต่งกายอย่างเดียวมันก็สวยก็หล่ออยู่ แต่มันขาดแต่ง ใจถูกต้อง ต้องแต่งใจด้วย พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังเนี่ยท่านจะเน้น การแต่งใจ เพราะว่าใจของเรานั้นถ้าไม่แต่ง มันก็จะไม่หล่อไม่สวย ขึ้นไปข้างบนนี่ ใครยังขึ้นหรือยังบนเนี่ย อาคารเขามี2ชั้นนะ เขาประดับดอกไม้สวยสวย ก็ได้คิดได้โอ้ ดอกไม้ถ้าอยู่ตามธรรมชาติมันก็สวยอยู่นะ แต่ถ้าหากว่า จัดมาไว้ในแจกัน มีหลายดอก ดอกตูมดอกบานแต่ดอกเหี่ยวเขาไม่เอามานะ <laughs> ดอกเหี่ยวไม่เอามาเอาแต่ดอกสวยๆมา มันก็เลยดูสวย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไม่สวยในใจคือความหงุดหงิดอันนี้ดอกเหี่ยวแล้ว ความเบื่อก็เหี่ยวแล้ว ความกังวลก็เหี่ยวแล้ว ความเครียดต่างๆก็เหี่ยวเป็นดอกไม้ที่เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวออกมาโชว์ <laughs> เอาดอกที่มันสวยๆมาโชว์กัน ทักกันเห็นกันก็ทักกันยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กัน แล้วก็จะมีความสุขด้วยกัน แต่ถ้าหากว่าเอาดอกที่เหี่ยวๆมาโชว์กันเนี่ยมันชุ่มใหญ่แล้ว <laughs> หน้าบูดใส่กัน เอาไว้ข้างใน แล้วก็ถ่ายออกไป หลวงพ่อท่านพูดถึงเรื่องนางวิสาขา นางวิสาขาคือผู้มีสติปัญญา สามารถบรรลุธรรมตั้งแต่อายุ7 ขวบ และนางก็มีธุรกิจ พอมีธุรกิจก็ทำให้ ที่เมืองไปสร้างใหม่นั้นเจริญเรียกว่าเมืองสาเกต ที่ประเทศอินเดียนะ แล้วนางก็บริหารธุรกิจของนางอย่างดีเลย มีเงินเยอะแยะ ถามว่าคนมีเงินเยอะอย่างนี้ถือว่าโลภไหม หลวงพ่อบอกว่าไม่โลภ ทำไมว่าไม่โลภ ก็เพราะว่าเขาทำมาด้วยอาชีพที่สุจริต เขา ทำให้ ครอบครัวของเขามีความสุข สามีมีความสุข ลูกๆมีความสุข และทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุขด้วยกัน คือเขาจัดระบบ ทั้งภายนอกภายใน ภายนอก ที่กล่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ก็คือเบญจกัลยาณี ผิวพรรณวรรณะของเขาผิวงาม เรียกว่าผิวงาม เนื้องามคือเนื้อมันหนังมันไม่เหี่ยวไม่ย่น แล้วก็ผมงามผมไม่เปลี่ยนสีก็ดกดำเหมือนคนหนุ่มคนสาวทั่วไป ฟันงามฟันไม่โยกไม่คลอนฟันไม่เก ฟันเรียงกันสวยงาม แล้วก็ริมฝีปากก็สวยงามไม่ปากแหว่งปากเวอร์ปากอะไรปากเจ๋อ <laughs> มันจัดระบบมาดีมากก็เลยสวยทุกอย่าง อันนี้สวยภายนอก สวยภายในนางก็ได้ ฟังธรรมะจนเกิดแนวทางการดำเนินชีวิต เรียกว่าเจริญตามอริยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดคือการดำเนิน ของชีวิตของทุกๆคนหลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของทุกๆคน เพราะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตให้มันถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ คืออะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็ต้องทำความเข้าใจให้ได้ อย่างไมโครโฟนก็ต้องเข้าใจว่ามันคือไมโครโฟน ไม่ใช่ไม้จิ้มฟันไม่ใช่ไม้มาแหย่หู ถ้าไม่เข้าใจก็เหมือนเด็กมาจับเล่น หักไปหักมา เด็กไม่เข้าใจแต่ผู้ใหญ่เข้าใจแล้วก็ไม่หักไม่งอมัน แต่ก็ปรับได้ อันนี้คือความเข้าใจนี่สัมมาทิฏฐิคือเข้าใจว่าชีวิตนี้ มันก็มีความสุขมีความทุกข์ไอ้ความทุกข์เราปรุงแต่งเองความสุขเราก็ปรุงแต่งเอง เพราะฉะนั้นเราไปปรุงแต่งจิตใจให้มัน มีความเบิกบานก็ได้ให้สดใสก็ได้ แต่ขณะเดียวกันเราทำให้ใจของเราปรุงแต่งในทางลบก็ได้ทำให้หงุดหงิดทำให้เบื่อทำให้กังวลทำให้เครียดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เรื่องมากอุ้ย นี่ก็เรื่องนี่ก็เรื่องอุ้ย อุ้ย ออกอาการเลยงี้ก็มี อันนี้ใครทำตัวเราทำเองเราปรุงแต่งเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงบอกว่า อริยมรรคมีองค์8เนี่ย มี8ข้อย่อลงมาเหลือ3ก็คือศีลสมาธิและปัญญา ท่านยังบอกว่าย่อลงมาอีกนะได้นะ มันย่อได้เลยหลวงพ่อได้สิแล้วทำยังไงหลวงพ่อท่านก็บอกว่าเอาใจมาอยู่ที่ลมหายใจเนี่ย ถ้าเอาใจของเรามาอยู่ที่ลมหายใจได้นั่นคือเจริญตามอริยมรรคแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ส่งจิตออกไปข้างนอกจะไม่คิดอิจฉาเขาไม่คิดดูถูกเขาไม่คิดใส่ร้ายเขามันก็เป็น สัมมาทิฏฐิ ความเข้าใจที่ถูกต้อง จากนั้นก็สัมมาสังกัปปะมันก็ไม่คิดพยาบาทจองร้ายคนอื่นเขาไม่คิดอิจฉาคนอื่นเขาไม่คิดจะไปทำร้ายคนอื่นเขาไม่คิดจะไปโกหกเขา มันก็เป็นการจัดระบบความคิดท่านว่าอย่างนี้ จัดระบบความการพูดที่เนี่ยพูดก็มีเยอะแยะพูดส่อเสียดพูดนินทาพูดโกหกพูดเพ้อเจ้อ มันก็พูดได้ทั้งนั้นพูดคำหยาบก็ได้แต่ว่าเราจัดระบบพูดเหล่านี้ไม่ดีแล้วก็มาพูดที่มันถูกต้องซะ มาจัดระบบการพูดของเราให้มันดี ถ้าเราจัดระบบการพูดดีก็เรียกว่าปิยวาจาพูดวาจาที่ไพเราะพูดภาษา ดอกไม้ อ้าวไม่เชื่ออีกแล้วตรงนั้น <laughs> พูดเพลินนะฟังเพลินของตกเลย <laughs> ทีนี้ก็ พอจะระเบียบคำพูด แล้วก็มาจะระเบียบในการทำงาน การทำงานมันก็ดีทั้งนั้น งานทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ดีแต่ทำไปเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในครอบครัวในสามีในภรรยาในประเทศชาติในโลกเราก็ต้อง ทำการงานถ้าหากว่าไม่ทำ เขาก็บอกว่าอะไรนะ งานไม่มาเงินไม่มีเงินไม่มีงานไม่มาเขาว่าอย่างนั้น งานมีเงินถึงมาเขาว่า เพราะนั้นเราก็ต้องทำงานแต่ว่าทำงานมันก็ต้องเป็น งานที่ถูกต้อง ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขาไม่คิดโกงคนอื่นเขาเพราะมันเดือดร้อน เพราะนางวิสาขาจะทำงานอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยงชีวิตให้พอดี บางคนมีเงินมากๆก็ใช้หรูหราฟุ่มเฟือยเกินไป มันก็เป็นเหตุให้ ชีวิตมันก็ ขาดอุปกรณ์ต่างๆทีนี้เมื่อดำเนินชีวิตถูกต้องแล้ว เลี้ยงชีวิตที่ไม่มากเกินไปไม่แย่เกินไปพอดีพอดีเนี่ย ถ้าทำถูกแล้วก็ทำต่อไปเรียกว่าสัมมาสติคือระลึกรู้ว่า มันทำถูกแล้วก็ทำต่อไป สัมมาสมาธิก็ ตั้งใจทำในขณะที่ทำไปแล้วก็ตั้งใจทำความเพียรที่มีอยู่แล้ว มันเพียรพยายามถูกต้องแล้วก็ทำต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นองค์มรรคแล้วทีนี้หลวงพ่อก็มาย้ำว่าถ้าเราหายใจเข้าหายใจออกรู้อย่างนี้นี่คือ อยู่ในทางสายกลาง ถ้ามันจะโกรธก็หายใจเข้าก็รู้ว่าพุทโธพุทโธอย่างที่ท่านพูด มี ผู้ชายคนหนึ่ง ภรรยาของเขานี่ปากร้ายหลวงพ่อว่าอย่างนี้ปากร้ายมาก คือด่าเก่งเก่ง หลวงพ่อบอกว่าเขามาปรึกษา หลวงพ่อให้เขานั่งสมาธิเขาบอกเขานั่งไม่เป็น หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเอ้าก็ว่าพุทโธสิแค่ว่าพุทโธก็เป็นสมาธิแล้วโอ้มันง่ายอย่างนี้หรือก็ง่ายสิแกว่าหรือเปล่าไม่ได้ว่าครับต้องว่านะ พุทโธภรรยาว่ายังไงก็พุทโธ ภรรยาจะด่ายังไงก็พุทโธ พอกลับไปบ้านนะ พอเดินขึ้นบ้านเท่านั้นแหละภรรยาก็ส่งเสียงสัญญาณที่ไม่ดีแล้ว สามีก็พุทโธ ภรรยาว่าอะไรก็พุทโธภรรยาว่าอะไรพุทโธเอ้าวันนี้แกไม่โต้ตอบเลยไม่ หลวงพ่อบอกว่าให้ว่าพุทโธ ทีนี้แกก็บอกว่านี่ ภรรยาจ๋าเธอว่าพุทโธนี่ตกนรกนะ ฉันว่าพุทโธแล้วนะถ้าเธอว่าพุทโธนี่เธอตกนรกนะ หลวงพ่อบอกว่าใครว่าพุทโธตกนรก จากนั้นมาภรรยาของเขาก็ไม่กล้าว่าพุทโธ เป็นว่าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข <laughs> นี่แก้ได้ด้วยพุทโธเพราะฉะนั้นใครจะว่าอะไรก็พุทโธไว้พุทโธไว้นี่คือดำเนินชีวิตทางพอดี เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ว่าพุทโธไว้ก่อนพุทโธไว้พุทโธไว้นี่คือ การปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8คือว่าพุทโธก็จบแล้วตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ8มาอยู่ที่พุทโธคำเดียว เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านว่าพุทโธนะ
สาธุ